ชีวิตมีคลาส smart อย่างไฮบริดเฮ้
ชีวิตมีคลาส smart อย่างไฮบริด
เยี่ยมเยี่ยม yamaha เยี่ยมค่ะ
Grand Filano Hybrid คันนี้นะครับ บอกตรงๆนะผมใช้มาเนี่ย Grand Filano เนี่ยคันนี้คันที่3เลยนะครับผมคือเหมือนเราติดตาม พัฒนาการของเขามาเรื่อยๆนะครับเป็นรถที่ เหมือน yamaha เนี่ยหรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมาดูการใช้งานจริงนะครับผมเพราะว่า1ผมเนี่ยเป็นคนไปใช้งานรถแล้วก็เวลาไปตลาดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับรถครอบครัวแล้วก็รถคนที่ ใช้ในซื้อของนะครับอย่างเช่นเวลาผมไปตลาดเนี่ยผมจะ หอบของพลุงพลังเยอะนะฮะแต่การเติมน้ำมันเนี่ยเราไม่ต้องลงจากรถอันนี้คือข้อ1และ2 U-box หรือว่าไอ้ใส่ของเนี่ยกว้างมากนะครับผม มันดีมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ถือว่า ประหยัดน้ำมันมากๆเลยครับเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าที่ผมใช้นะครับตัวนี้จะดีมากเลยดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ผมมองว่า Yamaha เองเนี่ยทำได้ออกมาที่ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์อย่างเช่นผมเนี่ยคนใช้รถทุกวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไปตลาดขี่ไปทำงานนะครับอันนี้ถือว่าดีแล้วก็เยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid ครับผม
ความรู้สึกที่ซื้อรถแกนเพราะว่าอันดับแรกเลยคือรูปลักษณ์สวยค่ะ สวยแล้วก็สีสันโดดเด่นประหยัดน้ำมันตัวนี้ประหยัดจริงนะคะเติมน้ำมัน100นี่ใช้ได้ประมาณอาทิตย์ เกือบ2 อาทิตย์นะคะ
ชอบเบาะค่ะ ใส่ของได้เยอะค่ะ ทรงมันสวยดีค่ะ
ชอบในรูปลักษณ์นะคะ รูปลักษณ์จะเล็กกระทัดรัด ประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วภายในนะคะจะมีไอ ตัวเก็บของกว้างค่ะ
ชอบที่เก็บของเขากว้างสามารถบรรจุของได้เยอะ แล้วก็ขี่ง่ายเบาสบายค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยชอบค่ะ
Pornprasert Yamaha ครับ Grand Filano Hybrid pornprasert Yamaha ครับ Grand Filano Hybrid